อัปเดตอันดับโลกและคะแนนของทุกชาติที่ลงแข่งวอลเลย์บอลหญิง วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสาม อันดับหนึ่ง สหรัฐอเมริกา สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดเจ็ดสาม อันดับสอง อิตาลี สามร้อยหกสิบหก อันดับสาม บราซิล สามร้อยห้าสิบสี่จุดแปดหนึ่ง อันดับสี่ เซอร์เบีย สามร้อยสี่สิบห้าจุดเจ็ดสี่ อันดับห้า ตุรกี สามร้อยสามสิบเจ็ดจุดเก้าหนึ่ง อันดับหก จีน สามร้อยสามสิบห้าจุดสามหก อันดับเจ็ด โปแลนด์ สามร้อยสิบเอ็ดจุดสองหก อันดับแปด ญี่ปุ่น สามร้อยแปดจุดสองแปด อันดับเก้า โดมินิกัน สองร้อยหกสิบเก้าจุดสี่หนึ่ง อันดับสิบ เนเธอร์แลนด์ สองร้อยห้าสิบแปดจุดสี่สี่ อันดับสิบเอ็ด เยอรมนี สองร้อยห้าสิบจุดหนึ่งศูนย์ อันดับสิบสอง แคนาดา สองร้อยสี่สิบจุดสองหก อันดับสิบห้า ไทย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกจุดเก้าเจ็ด อันดับสิบหก บัลแกเรีย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าจุดสองเจ็ด อันดับยี่สิบห้า โครเอเชีย หนึ่งร้อยสามสิบสี่จุดสี่เจ็ด อันดับสามสิบห้า เกาหลีใต้ หนึ่งร้อยแปดจุดสี่หก